คราวนี้ถ้าเกิดกรณีที่ น้องเนี่ยมีอาการไข้สูงแล้วชักนะคะเราพ่อแม่เราจะทำอะไรได้บ้างเนาะคืออันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องตั้งสติอย่าตกใจนะคะรีบเรียกคนมาช่วยเนาะให้เรียกคนอีกคนนึงมาช่วยแล้วเราก็ต้องจัดท่าน้องเนาะคราวนี้เวลาเรียกเนี่ยเดี๋ยวหมอสมมุติสถานการณ์เลยค่ะสมมติว่าน้องเนี่ยชักเนาะคุณแม่ก็บอกช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะน้องชักค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกให้ไปเอากะละมังนะคะใส่น้ำมาด้วยอีกคนหนึ่งเรียกไปเอากะละมังมาเดี๋ยวนี้เลยใส่น้ำมาด้วยนะเอาผ้าขนหนูมาด้วยหลังจากนั้นเนี่ยน้องชักคุณแม่จับน้องนอนหงายนะคะแล้วก็ตะแคงตัวนะคะแล้วก็ศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งเพราะนั้นจะนอนแบบนี้นอนหงายแต่ว่าตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะสาเหตุที่ทำให้ต้องตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้แบบมีการอุดกั้นทางเดินหายใจเพราะขณะที่น้องชักเนี่ยคือน้องไม่รู้สึกตัวเนาะอาจจะมีการสำลักได้เพราะนั้นเราต้องนอนตะแคงนะคะหันศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งเนาะห้ามใช้ช้อนห้ามใช้นิ้วห้ามใช้มือเรางัดปากห้ามนะคะเพราะว่าอาจจะกัดเนี่ยเราเจ็บได้แล้วก็การที่กัดพวกช้อนเนี่ยบางทีตอนชักเนี่ยกัดมากๆเนี่ยฟันหลุดเนาะแล้วอาจจะลงไปติดหลอดลมคอยิ่งอันตรายไปใหญ่นะคะไม่ต้องงัดอะไรทั้งสิ้นนะคะจับนอนหงายตะแคงหันศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยกะละมังกับน้ำเราจะมาแล้วเราเริ่มเช็ดตัวเลยนะคะเช็ดเลยเช็ดย้อนนะคะเช็ดย้อนเข้าหาหัวใจเช็ดตัวเช็ดแขนเช็ดขานะคะบอกให้อีกคนนึงรีบโทรเรียกรถพยาบาลนะคะหรือไม่งั้นไปสตาร์ทรถรอเลยว่าอาจจะต้องไปโรงพยาบาลแน่นอนเนาะเราก็เช็ดเลยเช็ดเช็ดซับเช็ดนะคะเช็ดตามซอกคอนะคะเช็ดตามแขนนะคะเช็ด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 เนาะ แล้วก็หนีบไว้แล้วก็รีบพาน้องส่งโรงพยาบาลทันทีนะคะอย่าลืมว่าอยากจะให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยที่เห็นลักษณะของน้องชักเนี่ยไปโรงพยาบาลด้วยเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบบอกไม่ได้ว่าน้องชักยังไงเนาะอาจจะเป็นแบบชักแบบปกติหรือไม่ปกติเพราะถ้าเป็นชักจากไข้สูงเนี่ยการชักก็คือจะชักเกร็งกระตุกทั้งตัวเนาะแต่ถ้าเกิดไม่ปกติเนี่ยมันก็จะชักแบบเหมือนกับเกร็งข้างนึงกระตุกข้างนึงอะไรแบบนี้นะคะก็อยากให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไปด้วยเพื่อที่จะได้อธิบายให้คุณหมอเข้าใจได้นะคะว่าน้องชักยังไงนะคะ